สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของเพื่อน คำว่าเพื่อนมีความหมายอย่างไรต่อตัวเรา การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนมีวิธีอย่างไรบ้าง และ การเกิดความขัดแย้งวิธีแก้ปัญหาและสิ่งไหนที่ไม่ควรกระทำนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครู เพื่อนนะครับ ความหมายก่อนเลยก็คือ เพื่อนเป็นคนที่สนิทสนมกับเรานะครับ เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ และสนุกเมื่อเราอยู่ด้วย เพื่อนเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเรา คอยปลอบใจ และรับฟังความทุกข์ของเรา ดังนั้นเพื่อนจึงมีความสำคัญกับเราอย่างมาก อย่างเช่นนะครับทำไมครูถึงบอกว่าเพื่อนถึงมีความสำคัญกับเราอย่างมาก อันดับแรกเลย เวลาเรามาโรงเรียนครับ เราอยู่กับใครเป็นส่วนใหญ่ครับ อยู่กับคุณครูไหม ไม่นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ที่มาโรงเรียนนะครับ เวลาส่วนมากเราจะอยู่กับเพื่อน ซึ่งเราจะมีเพื่อนสนิทนะครับ สนิทเป็นส่วนตัวของเราอยู่แล้วนะครับคำว่าเพื่อนสนิทก็คือเพื่อนที่เราเล่นด้วยกันนั่นเอง อาจจะทั้งห้องนะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีแค่คนสองคน มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้าน เราจะได้เรียนรู้วันนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนนะครับ คนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจทำให้เราอยู่ด้วยแล้วอะไรครับ มีอะไรครับ มีความสุขนะครับ ไม่มีความทุกข์ เพราะเพื่อนนะครับ จะทำให้เราร่าเริง จะทำให้เราสนุกในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การเล่น การกินอาหาร หรือการพักผ่อนนะครับ ขณะที่เราอยู่โรงเรียนนะครับ เวลาส่วนใหญ่เราก็อยู่กับเพื่อน ฉะนั้นแล้วเพื่อนจึงมีความสำคัญกับเรา ฉะนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับคำว่าเพื่อนนะ ทีนี้ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน หนึ่งเลยเราต้องมีความสุภาพอ่อนโยนและเป็นกันเอง สุภาพอย่างไรครับ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือนะครับ เพศเดียวกัน มีความอ่อนโยนพูดจาไพเราะครับมีความอ่อนโยนครับ ไม่แข็งกระด้าง และเป็นกันเองไม่ถือเนื้อนะครับ ไม่ถือตัวเกินไป เวลาเราจะทำอะไรนะครับ เพื่อนสามารถเข้าถึงนะครับสองมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เราต้องเข้าใจเพื่อนว่าเพื่อนมีความรู้ความสามารถในด้านใดนะครับ อย่าเอาเขาเรียกว่า อย่าเอาสิ่งที่เป็นปมด้อยของเพื่อนนะครับ มานินทามาพูด นะครับ มาพูดมาทำร้ายเพื่อนในทางที่ไม่ดี ฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับสาม ให้ความช่วยเหลือไม่นินทาว่าร้ายให้เพื่อน เราต้องช่วยเพื่อนครับสิ่งไหนที่เพื่อนไม่ได้หรือไม่มีบางครั้งนะครับเราไม่จำเป็นต้องช่วยเสมอไปเราต้องแนะนำในสิ่งที่ดีอย่างเช่นเพื่อนลอกการบ้านเราก็ได้อย่างนี้ไม่ควรทำนะครับเราต้องบอกวิธีเพื่อนเพื่อนเธอลองคิดดูนะ ว่า1 บวก 1เท่ากับอะไรเธอลองนับดูอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะครับเราต้องช่วยเหลือเพื่อนในทางที่ถูกนะครับหรือบางครั้งเพื่อนไม่มีดินสอไม่มีปากกาไม่มีลิขิตนะครับเราก็ไม่เป็นไรเรามีเราก็ให้เพื่อนยืมเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าการช่วยเหลือนะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและไม่นินทานะครับไม่นินทาว่าร้ายให้เพื่อนไม่ใช่ว่าก่อกลุ่มนินทาซุบซิบนะครับอย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่าทำเด็ดขาด 4มีความยุติธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนคุณครูแบ่งหน้าที่ให้เวรนะครับในแต่ละวันเสร็จแล้วแต่เพื่อนในกลุ่มนะครับเพื่อนในกลุ่มประจำวันที่เป็นเวรไม่มาทำครับแสดงว่าหนึ่งเลยเราไม่มีความอะไรครับไม่มีความรับผิดชอบครับอีกอย่างเราเอาเปรียบคนอื่นเอาเปรียบเพื่อนเพราะเพื่อนทำเราไม่ทำเห็นไหมครับอันนี้คือเราต้องมีความยุติธรรมอย่าเอาเปรียบเพื่อนนะครับ5ยกย่องชมเชยความรู้ความสามารถของเพื่อนอยู่เสมอเธอเก่งจังเลยเธอตอบถูกทุกข้อดีใจด้วยนะ หรือบางครั้งเพื่อนทำไม่ถูกเราทำยังไงครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครั้งหน้าเราพยายามใหม่ถ้าไม่ได้หรือทำไม่ได้มาปรึกษาเราก็ได้นะเห็นไหมครับเราต้องยกย่องชมเชยแล้วก็ให้ความอะไรครับให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจกับเพื่อนอันนี้คือเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพกับนะครับทีนี้ปัญหา สาเหตุเลยสาเหตุของปัญหาที่เกิดความขัดแย้งกับเพื่อน หนึ่งครับพูดจาไม่ดีต่อกันอาจจะ อะไรครับพูดไม่เพราะ หรืออาจจะ ด่าพ่อล้อแม่กันนะครับอันนี้คือพูดจาไม่ดีต่อกันเกิดความโมโหก็เลยทะเลาะวิวาทกันนะครับปัญหาต่อมาความเห็นแก่ตัวครับเพื่อนทำความสะอาดเราไม่ทำก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้นะครับความเห็นแก่ตัวนะครับ3ความคิดเห็นไม่ตรงกัน1 บวก 1เท่ากับ3 1 บวก 1เท่ากับ2เห็นไหมครับบางคนความคิดต่างกันฉะนั้นแล้วเราต้องใช้เหตุและผลและความถูกต้องมาคุยกันนะครับ4การล้อปมด้อยของเพื่อน คนนี้วิ่งช้าอ้วน วิ่งช้าแล้วก็อ้วนเป็นไงอ่ะวิ่งไม่ทันเราเลยเห็นไหมครับ อ้วนเหมือนปลาโลมาอ้วนเหมือนปลาวาฬอ้วนเหมือนพยูนเห็นไหมครับเขาเรียกว่าปมด้อยอย่าเอามาล้อเพื่อน5ปัญหาในการทำงาน พอคุณครูมอบหมายงานกลุ่มให้แต่เราทำไงครับเราไม่ชอบเพื่อน ก็เลยเกิดปัญหาในการทำงานงานก็เลยไม่สำเร็จเห็นไหมครับอันนี้คือปัญหาในกลุ่มงาน6การไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่เห็นไหมครับ มอบหมายให้แล้ว แต่เราไม่ทำ มอบหมายให้ทำความสะอาดเวรประจำวันแต่เราไม่ทำสุดท้ายครับเพื่อนก็โดนลงโทษทั้งห้องเพราะว่าใครครับเพราะว่าเราขาดความรับผิดชอบนั่นเอง ต่อมาการเล่นรุนแรงจนเกินไปบางครั้งเพื่อนเกิดความโมโหครับอาจจะยอกนะครับด้วยความที่สนิทสนมกับเพื่อนแต่มันเกินไปบางทีนะครับเพื่อนก็อดทนไม่ไหวก็เกิดการทะเลาะวิวาท อันนี้ก็คือสาเหตุนะครับต่อมาผลกระทบที่เกิดจากสาเหตุของการขัดแย้งกับเพื่อน กระทบอย่างไร หนึ่งเลยเป็นการแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มๆครับ มันจะมีเป็นกลุ่มๆแล้วก็อะไรครับมีการนินทากันแล้วก็อาจจะยกพวกตีกันเลยถ้ารุนแรงนะครับ 2เพื่อนไม่คบไม่อยากพูดคุยหรือเล่นด้วย เพื่อนไม่คบครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเอาเปรียบคนอื่น ไม่อยากเล่นด้วยชอบเอาเปรียบอย่างนี้เป็นต้นนะครับผลกระทบ 3เกิดความบาดหมางกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เห็นไหมพอเราพูดผิดใจกัน มันก็เกิดความบาดหมางกันอยู่ด้วยกันก็ยากแค่มองตากันก็จะตีกันแล้วเห็นไหมครับอันนี้คือผลกระทบโดยตรงเลย4ไม่มีคนคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา ครูบอกแล้วว่าเรามาโรงเรียนเราจะอยู่กับเพื่อนมากกว่าคุณครูฉะนั้นแล้วเมื่อเกิดปัญหาสิ่งแรกเลยเพื่อนจะเข้ามาช่วยเราก่อน เหมือนกับเราวิ่งหกล้มอันดับแรกเลยครับครูอาจจะมองไม่เห็นแต่เพื่อนอยู่กับเราเพื่อนจะรีบวิ่งมาบอกคุณครูทันทีว่าเราหกล้มครูก็จะรีบไปดูแลเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่มีผลกระทบต่อ การขัดแย้งของเพื่อนเลยนะครับ การใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาตีครับใช้กำลังครับชกต่อยอย่างเดียวเลยไม่ฟังเหตุและผลอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ6เกิดความเครียด7ทำงานกลุ่มร่วมกันไม่ได้เห็นไหมครับไม่ประสบผลสำเร็จอันนี้ก็คือผลกระทบโดยตรงที่เกิดจากการขัดแย้งกันกับเพื่อนนะครับต่อมาพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหาในเมื่อขัดแย้งแล้วเราต้องแก้ปัญหาครับ พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะครับมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อน ยอมรับเมื่อตัวเองทำผิดแล้วก็กล่าวขอโทษ ไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อมีปัญหารวมถึงรู้จักให้อภัยเมื่อผู้อื่นทำผิด เห็นไหมครับอันนี้คือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหาเมื่อเกิดปัญหาแล้วผลกระทบเราก็รู้แล้วว่ามันกระทบในด้านใดบ้างฉะนั้นแล้วเราต้องมาแก้ปัญหาให้ถูกต้องนะครับมองโลกในแง่ดีครับ อย่างเช่น เราอาจจะไม่เก่งด้านคณิตศาสตร์แต่เราเก่งวิชาพละของคุณครูเห็นไหมครับอันนี้คือเราต้องมองในด้านบวกว่าความสามารถของเรามันแตกต่างกันฉะนั้นแล้วเราสามารถพัฒนาได้เสมอ นะครับ เราอะไรอีกครับไม่ใช้กำลังครับสิ่งสำคัญเลยห้ามใช้กำลังในการตัดสินปัญหาครับ เราต้องอะไรครับเราต้องใช้เหตุและผล เมื่อเราทำผิดเราก็ขอโทษครับแค่นั้นเองเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจ อันนี้เราทำผิดเราขอโทษหรือผู้อื่นทำผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรารู้ว่าเธอไม่ตั้งใจ ให้อภัยซึ่งกันและกันเห็นไหมครับอันนี้คือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหาของเพื่อนเรานะครับ ต่อมา สุดท้ายเลยนะครับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่ไม่ดีในการแก้ไขปัญหาเช่นบางทีทะเลาะกันครับเราก็พูดจาใส่ร้ายเพื่อนอีกเพื่อให้ตนเองถูกเสมอ อย่างนี้ก็มีนะครับสองพูดจาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะครับด่าพ่อล้อแม่เอาปมด้อยมาพูดเห็นไหมครับสามไม่ยอมฟังเหตุผลของคนอื่นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งฉันใหญ่ที่สุดเธอต้องเชื่อฉัน แบบนี้ไม่ควรนะครับสี่ยึดถือความคิดของตนเองเป็นหลัก ยังไงเราก็ถูกอ่ะ เธอจะทำก็ไม่ทำก็แล้วแต่ฉันจะทำอย่างนี้ไม่ได้เราต้องฟังเหตุผลของคนอื่นด้วยนะครับ5ใช้กำลังในการตัดสินปัญหามากกว่าเหตุผลเอะอะครับไม่ได้เลยทะเลาะวิวาทชกต่อยอย่างเดียวครับตัดสินด้วยอารมณ์ใครแข็งแกร่งคือผู้ชนะ แต่เป็นการตัดสินที่ผิดเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผิดฉะนั้นแล้วสิ่งที่ไม่ควรนะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหามี5ข้อนี้นะครับวันนี้นะครับคุณครูก็มีงานนะครับมีงานมาให้เราทำ ในเรื่องของเพื่อนนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนสรุปเป็นผังความคิดเรื่องเพื่อน ลงในสมุดของตัวเองพร้อมตกแต่งให้สวยงาม นักเรียนตั้งใจทำมานะครับทำมาให้สวยงามว่าเพื่อนของเราเนี่ยองค์ประกอบของเพื่อนของเรามีอะไรบ้างหนึ่งเลยการสร้างสัมพันธภาพสองสาเหตุการเกิดความขัดแย้งสามอะไรครับผลกระทบนะครับผลกระทบต่อการขัดแย้ง สี่ การแก้ไขหรือ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็5สุดท้ายครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับคุณครูขอบอกไว้เป็นแนวทางนะครับโอเคชั่วโมงนี้นะครับเราก็ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็